สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักล้วนๆของชาวราศีตุลลัคนาตุล ในเดือนกรกฎาคมนะคะ พ.ศ. 2566 ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่หมอมินพิมพ์แล้วใต้คลิปนี้ และทั้งพูดด้วย บางคนถามหมอ นะคะ วันนี้นะคะ เดือนนี้ อยู่ราศีอะไรนะคะหมอพูดด้วยนะคะว่า ก่อนที่จะทำคลิปหมอก็ทั้งพูดด้วยนะคะ รบกวนคลิกไปดูข้างล่างก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะอ่ะ แล้วอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาเลย ถ้าคุณไปผูกดวงอยู่ลัคนาตุลก็ดูได้นะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะดูแบบไหนดวงที่วางอยู่ตรงนี้ อย่าได้ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา อยากให้ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด นะคะไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันเนาะนะคะดวงโดยรวมนะคะ คงไม่ตรงทุกคนเนาะอ่ะ ก่อนอื่นหมอเห็นนะคะสองใบนี้ขึ้นมาก่อนนะสะดุดตา <laughs> บางคนเคยเจอไหมคะที่ บางครั้งเราอาจจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าบางช่วงบางเวลานิสัยเราก็เหมือนเด็กก็มี ชอบเอาชนะพูดตรงเกินไป พูดแซะกันนะคะ คือใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ไม่รู้คุยกันไม่รู้เรื่องเลย จูนกันไม่ติดช่วงที่ผ่านมานะคะ มันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเฟดตัวจากกัน หรือไปไปกลับกลับหลายรอบนะอันนี้นะคะ แต่สิ่งที่หมอเห็นไพ่มา ไนท์ถือถ้วยนะคะ6ถ้วย หมอเห็นสิ่งเก่าๆจะวนกลับมาคำว่าสิ่งเก่าหมายถึงว่า คนที่มีประเด็นกัน นะคะ ก็ที่มีปัญหาเรื่องการขัดแย้งความไม่เข้าใจ ก็จะได้วนกลับมาขอโอกาสกันนะคะ ตรงนี้แต่ความสัมพันธ์นี้มันต้องปรับต้องจูนต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ แล้วปรับตัวกันใหม่ นะคะ หรือบางคนอาจจะช่วงนี้อาจจะได้เจอ คนคุยเก่า แฟนเก่า หรือใครก็ตามที่เคยดิวหรือหายไป แล้วก็อาจจะกลับมาคุยกันใหม่ได้ มาขอโอกาสคุณมาเริ่มต้นคุยกันใหม่ตรงนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับคุณนะ เพราะว่าหมอมินว่าคุณก็ไม่ได้ตามละ คุณก็อยู่นะคะเป็นควีนเหรียญ นะคะสง่างามและเลอค่าที่จริงเราอยากได้ความรักความซื่อสัตย์ นะความจริงใจ นะเพราะว่าเราซื่อสัตย์และจริงใจ ถ้าไม่ซื่อสัตย์หรือไม่จริงใจ ตรงนี้คุณก็คือไม่อยากตามละ The Fool เป็นสภาวะที่หลุดอะไรจากบางสิ่งบางอย่างมาพอสักทีนะคะ ตรงนี้นะ แต่บางคนไม่ได้เกี่ยวกับสามเศร้านะคะ ดูนะ มีแต่เกี่ยวกับการขัดแย้งอะ่ะ คุณเห็นไหมคุยกันไม่รู้เรื่อง นะคะ ตรงนี้เลยมูฟออกมา แต่หมอมินว่าอาจจะได้กลับมาวนเริ่มต้นใหม่ แต่ต้องปรับต้องจูนเข้าหากันนะคะ ทีนี้บางท่านถ้าจบกับใครมานะคะ หรือคุณโสดมานาน อันนี้ไพ่หมอขึ้นอย่างนั้นนะ คุณมีโอกาสได้พบเจอความรักครั้งใหม่ ราศีตุลไพ่คุณมีแต่ ออกมาในโทนดีนะคะ มีก็คือเนี่ยที่ไม่ค่อยโอเคก็คือมันไม่ใช่ไม่ดีมากนะ เพียงแต่คุยอะไรก็คือตรงเกินไป แรงเกินไป ก็คือปรับ นะคะหนึ่งถ้วยเป็นการเริ่มต้นใหม่คุณเห็นไพ่คู่ออกมานะคะหมอจับคู่ให้เลยไพ่ขึ้นมาคู่ตรงนี้ คุณจะได้เจอใครสักคนที่คุณรู้สึกว่าวิทำไม เราน่าจะเจอกันนานกว่านี้น่าจะได้รู้จักกันมานานกว่านี้คุณจะรู้สึกถูกชะตาผูกพันกันมา แสดงว่าคนเรามาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะตรงนี้ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนคบกันมองระยะยาวได้ส่วนใหญ่สีไม้เท้าคือการมั่นหมายแต่งงาน นะคะหรือรองลงมาก็คือการคบแล้วพูดเรื่องอนาคตมีอนาคตร่วมกันนะคะตรงนี้ไม่ได้คบเล่นๆนะเขาจะเข้ามาเติมเต็ม10เหรียญ ทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกว่าอุ๊ยนะมันใช่สำหรับเราคนโสดนะหมอมินว่าหรือถ้าท่านใด ที่แบบนะคะฉันเพิ่งพันเจอแล้วนะ คะแต่ถ้าความสัมพันธ์เพิ่งเจอความสัมพันธ์นี้ก็ขยับขึ้น อาจจะรู้สึกดีแล้วต่อไปก็คือรู้สึกชอบ แล้วพัฒนาไปเป็นบันได1 2 3อย่างนั้นนะคะที่หมอจะพูดตรงนี้นะคะ แต่ที่ผ่านมาหมอว่าบางสิ่งบางอย่าง แต่บางคู่ที่มีประเด็นปัญหากันมีคนเก่ามาง้อคุณนะคะตรงนี้ไนท์ถือถ้วย มาดูกันนะคะแล้วแต่คุณจะรับไหมเพราะว่าหมอว่าคุณ move on ข้างหน้าแล้วนะคุณนั่งบนบัลลังก์ของคุณละคุณไม่ได้รอใครแล้วนะเพราะว่าที่ผ่านมาคุณเป็น Empress สำหรับบางคน เขารู้ว่าคุณดีเขารู้ว่าคุณซื่อสัตย์เขารู้ว่าคุณคือดีที่สุดนะ เนี่ยแหละเขาถึงยังถือคุณไว้ นะคุณค่าของความรักไม่ใช่ มาเสียดายในวันเวลาที่ไม่มีคนของเราอยู่นะคะ ตอนอยู่ต้องทำให้มันมีค่านะคะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง บางคนนะคะอาจจะคุยกับธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะแล้วก็ ธาตุลมตุลกุมเมถุนธาตุดินกันพฤษภมังกร แล้วก็คนอายุน้อยกว่านะคะ ใน หนึ่งถ้วยThe Death พิจิกลัคนาพิจิก Star กุมลัคนากุม สี่ไม้เท้า6เหรียญ8ดาบ The Tower นะคะ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ King ดาบเนาะนะคะแล้วก็จติก ชาตุลลัคนาตุล ที่ผ่านมาหมอพูดประเด็นแรกก่อนนะคะ แน่นอนแหละความสัมพันธ์นี้เมื่อ มีความรักที่ทุ่มเทฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่ง นะคะไม่เคยให้อะไรคือรับก็รับอยู่ฝ่ายเดียวหมอไม่ได้พูดถึงแต่เรื่องเงินนะคะให้ใจให้ความรู้สึกดีๆให้ความซื่อสัตย์ ความรักมันต้อง balance ให้และได้รับแฟร์พอๆกัน นะคะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นผู้ให้แล้ว นะคะที่ได้รับมาคือเกิดการโอ้เราไปจับได้ไปโป๊แตกบางสิ่งบางอย่าง หมอมินว่าคุณพยายามที่จะตัดใจพยายามที่จะตัดออกไปเพราะความรู้สึกคุณแบกไว้อยู่ฝ่ายเดียว คุณอยากจะไปให้ถึงฝั่งไงอยากจะไปให้ถึงบ้านคืออยากมีอนาคตกับเขา นะครับแบกทุกสิ่งทุกอย่างความรู้สึกเนี่ยหนักเหนื่อยอยู่คนเดียวแต่เขานั้นลอยตัวใช่ไหมคะลอยตัวเหนือปัญหา นะคะไปคุยไปคบกับคนใหม่ดึงใครใหม่ๆเข้ามา Death The Tower มันเป็นการจบบางสิ่งบางอย่างหรือถูกเทหรือไม่คุณเทบางอย่างออกไปพอละ บางคนเคยแต่งงานกันด้วยบางคนหรือพูดเรื่องอนาคตหรือเป็นแฟนกันแล้วครอบครัวกันแล้วด้วยนะคะตรงนี้ แล้วอีกกรณีหนึ่งนะคะอันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสามเศร้าเลยนะมีแต่คืนคุยกันไม่รู้เรื่องเหนื่อยนะเอาแต่ใจคุยกันมันทำให้ความสัมพันธ์รู้สึกว่ามันหนักมันเหนื่อยเฟดตัวออกมานะคะหรือบางทีบางคนก็ฉันรักนะฉันยอมอยู่ฝ่ายเดียวแต่อีกคนนึงมีแต่พูดจาทำให้อึดอัดกดดันอยู่ตลอดเวลาทำให้เหนื่อยก็ได้นะในความสัมพันธ์นี้ นะคะจัติกับแปดดาบมีเรื่องต้องตัดสินใจหมอเตือนนิดนึงนะคะ ท่านใดจะค้ำประกันอะไรให้ใคร นะคะดูให้ดีนะจะเข้าตัว ให้ใครหยิบยืมเงินทองก็ระวังนะคะตรงนี้นะไพ่ขึ้นมาเนาะไพ่ไม่ค่อยโอเคเลยอะ แต่ไม่เป็นไรก็คือฟังไว้แล้วเราก็จะได้รู้ว่าโอ้เราควรไหมนะคะ ทีนี้มาดู คนที่คุณรักคนที่คุณจะดิวด้วยตัวตนเขาเป็นยังไงแล้วคนที่เป็นประเด็นนะคุณเขาเป็นยังไงบ้างนะคะราศีตุล คิงดาบนะใบแรกเลย <laughs> คิงดาบ2ใบละ Hermit ชกันลัคนากัน คิงถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงหนู นะคะเจ็ดดาบคนนี้ทำตัวลับๆล่อๆเนาะ8ถ้วย1ดาบ1เหรียญ10ดาบไนท์ถือถ้วย5ถ้วย ขอไพ่ขยายนะคะ8ดาบ ควีนดาบเนาะอาไพ่เดอะซันนะคะ ใต้สำหรับเป็นไนท์ถือเหรียญเอาคนที่มีประเด็นก่อนนะคะหมอขอแยกนะคะเพราะไพ่มันขึ้นมาคนละอย่างกันเลย บางคนอาจจะไม่ใช่เรื่องสามเศร้าก็ได้นะคะหรือบางคนคือ เหมือนความรักพอคุณมีปัญหาเรื่องคำพูดคำจา นะคะถ้าไม่ได้เราแบบโต้ตอบกันเรื่องคำพูดคุยกันไม่รู้เรื่องแปลว่าคนนึงก็เอาแต่ใจ นะตรงเกินไปแซะกัน คุยกันไม่ค่อยเข้าใจนะคะเลยเหนื่อยมีแต่ความขัดแย้งเอาง่ายๆเลย เหนื่อยแต่อย่าลืมนะคะว่าเวลาคนเราคบกันมันจะมี24ชั่วโมงที่เราทะเลาะกันได้ทุกวัน นะคะ ทั้งวัน24ชั่วโมงมันก็ต้องมีเรื่องที่ดีบ้างหมอมินว่าเขาทั้งคิดมีคนที่คิดถึงคุณนะคิดทั้งเรื่องที่เราคุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจทำให้เหนื่อยแต่มันมีคนที่อยากพยายามอยู่ยังอยากกลับมาอยู่นะคะเนี่ยสิ่งดีๆคุณก็คือคุณก็เป็น Empress เอาใจใส่ช่วงเวลาที่ดีคุณก็มีแต่ทีมันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าพวกคุณสองคนจะปรับจูนกันได้ไหม แต่กรณีบางคนนะคะหมอว่าเนี่ย เขาแอบไปทำลับหลังคุณเขาอาจจะคิดว่าเขาสวยเขารวยเขาดูดี The Sun แต่เขาอาจจะไปแล้วไม่ได้ดีก็ได้นะคะ10ดาบแทงข้างหลังเลย อาจจะไปเจอคนที่ไม่ใช่สำหรับเขาทั้งที่เขาคิดว่ามันใช่นะคะตรงนี้ เนาะนะคะบางคนเจอคนหนึ่งไม่กี่เดือนเองนะคะ ส่วนเราอยู่กันมานานคบกันมานานนะคะตรงนี้เนาะ ไปเลือกใครก็ไม่รู้ที่เพิ่งรู้จักแต่อย่าเมื่อคบกันไปนานๆหมอมินว่าไพ่มัน10ดาบขึ้นมาน่าจะไปไม่รอดวันนั้นแหละค่ะเขาจะเสียใจ5ถ้วยเนี่ยไพ่ใต้สำรับยังเป็นเนี้ยเขาจะคิดถึงคุณใจลึกๆก็อยากกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณนะ แต่อย่าลืมนะคะว่าเราเคยเจ็บเราเคยเสียใจมา10ดาบเราเคยทรยศถูกหักหลังความรักที่เรามอบไปทุ่มเทไป เขาให้เราแค่เพียงนิดเดียว นะคะความที่แคร์เรา นะคะตรงนี้ ทีนี้มาพูดถึงคนโสดคนที่คุณจะคุย คนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยเจ็บมาเคยพังมา เคยเสียใจมาก็ได้นะคะตรงนี้นะ ถามว่าเขาเป็นยังไงคนโสดนี่หมอมินบอกเลยว่าความสดใสกำลังมา คนที่โปรไฟล์ดี เช่น เขาอาจจะสวยหรือถ้าไม่สวยก็คือ หน้าตาดีหน้าตาธรรมดาแต่ว่าดู หล่อดูรวยหน้าที่การงานโตหรือทำให้เรามีความสุขถือว่าดีแล้วล่ะค่ะตรงนี้นะ The Sun อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง นะคะเข้ามาทางสายงานทางสายเพื่อนนะคะ2ใบนี้นะเป็นคนเงียบๆเป็นคนนิ่งๆหน่อยนะคะตรงนี้นะหมอมินว่าเขาอยากมอบสิ่งดีๆให้คุณ มันเหมือนเขารักและให้เกียรติเรานะคะเพราะคนเคยเจ็บมาเนาะ นะเอามาดูกันว่า คนที่คุณคบคนที่คุณจะคุยหรือคนที่เป็นประเด็นกับคุณเนี่ย เขาคิดและรู้สึกยังไงกับราศีตุลลัคนาตุลบ้าง ใบแรกเลย6ถ้วยนะคะขออภัยค่ะ6ไม้เท้า ควีนถือถ้วย ไนท์ถือเหรียญ1ดาบ5เหรียญมีใครที่น้อยใจกันไหมคะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์มีบางคนบอกว่า ฉันก็ยังรักและคิดถึงนะแต่ฉันแค่น้อยใจ นะคะเราต่างเหน็บหนาวต่างคนต่างไม่สนใจกันไม่ได้ใส่ใจกันให้มากพอนะคะแต่ว่าสิ่งดีๆก็ยังมีนะสิ่งที่ไม่น่ารักเราก็คิดแต่ลึกๆเขาอยากกลับมานะคะตรงนี้นะหมอเห็นไพ่ตรงนี้ นะคะ คิงถ้วยอะ9ดาบ มีใครคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับนะคะ 2ถ้วยอ่ะ10เหรียญ8ไม้เท้านะคะ มีคนที่มีกำแพงมีคนที่ถูกบล็อกไปหรือเปล่าในตอนนี้4เหรียญ นะคะแล้วก็ นะคะ Hermit ชาวกันลัคนากันอันนี้อ่านทัดแล้วอ่ะ เอากรณีคนมีประเด็นก่อนนะคะคนมีประเด็นหมอมินว่าทำไมไม่รู้นะ คะว่า คือคุณต้องดีแหละเพราะตกตำแหน่งความคิดของเขาคุณเป็น Empress อะนะคะ คุณคือคนที่ดีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเทดูแลใจใส่ดีในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณเคยเป็นให้กับเขา นะคะหมอมินว่าเขาคิดถึงคุณ คนเราเนี่ยแหละเวลาไปแล้วไม่ได้ดีส่วนใหญ่ก็จะคิดถึงสิ่งเก่าๆ ที่เราเคยจากมาแต่บางครั้งมันสายไปแล้วไงหมอเห็นบางท่านราศีตุลมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยหรือบางคนก็มูฟละบางคนบอกหมดวิบากกรรมละพอดีกว่า ตื่นรู้ตั้งนานแล้ว เนี่ยค่ะหมอมินว่าเขาคิดถึงคุณเขาคิดว่าไม่มีใครใช่ที่สุดเท่าคุณแล้วอยากพูดอยากคุยนะคะใจยังรักและหวงคุณอยู่ อยากกลับมาคืนดีอยากกลับมาเป็นแฟนมาเป็นครอบครัวอยากเคลียร์ใจเนี่ยไพ่สิ่งเก่าๆวนกลับมาทั้งนั้นเลยไพ่ของคุณก็ขึ้นเนี่ยดูนะคะมีแต่เรื่องเนี้ย ทีนี้นะคะสำหรับคนโสด นะคะคนโสด มีโอกาสนะคะคนนี้เข้ามาเติมเต็มเขาบอกว่าเขามีใจให้คุณหวงแหนคุณด้วยนะ ถ้าความสัมพันธ์บางคนเจอแล้วก็มีโอกาสพัฒนามากขึ้นเขาอยากคบกับคุณดูใจศึกษาไปพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ จนถึงมั่นหมายแต่งงานก็ได้หรือคิดเรื่องอนาคตกับคุณเลยว่าไพ่คุณขึ้นมาอย่างเงี้ย นะคะคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาเลยแหละ นะคะแต่เขาอาจจะมีความกังวลบางสิ่งบางอย่างก็ได้ นะคะตรงนี้หรือบางคนความรักอาจจะอยู่ไกลกันหรือช่วงนี้ไม่มีเวลาให้กันนะคะ <coughs> อ่ะ มาดู action กันบ้างแนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีตุลจะเป็นยังไงในเดือนนี้นะคะกรกฎา ราศีตุลนะคะอยากได้ความ ซื่อสัตย์อยากได้ความจริงใจ อยากได้อะไรที่มันใช่และชัดเจนกับเรา งานเยอะนะคะราศีตุลช่วงนี้10ไม้เท้านะคะ คุณบอกคุณก็อยู่ตรงนี้แหละนั่งบนบัลลังก์ของเราละ เราก็มีความสุขดีในพื้นที่ของเรา เราดูดีเราดูสวยเรามีหน้าที่การงานการเงินที่เติบโต นะคะ หมอว่าคุณมีคนใหม่มาคุยแล้วนะคะสำหรับบางคนนะคะไพ่หมอออกมาที่โทนนี้นะ ควีนถือไม้เท้า ควีนถือไม้เท้าไพ่คู่ออกมาอีก The Star นะคะ1เหรียญวิว ควีนเหรียญนะคะ ตรงนี้นะ คิงดาบ นะคะ หมอมินพูดอย่างนี้นะคะ คนโสด คุณจะได้เจอคนนี้คือ เจอกันแล้วทำมาหากิน หรือปรึกษาเรื่องทำงานนะคะ มันเหมือนเข้ากันด้วยธาตุเลยไหมคะ ถือเงินทั้งคู่ ควีนเหรียญกับคิงเหรียญ นะโชคชะตาจะนำคนนี้มาให้เจอคุณ <coughs> อย่าลืมนะคะคำว่าโชคชะตา คือเราคงจะสร้างบุญกันมา ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่หมอมินบอกคือเราไม่รู้หรอกอดีตเราสร้างบุญมามากน้อยแค่ไหน ถ้าเจอกันแล้วมันสร้างบุญเกื้อหนุนกันไป จะได้ต่อบุญวาสนาถูกไหมคะ บางคนเห็นไหม ทำดีต่อกันมานิดหน่อยแล้วทำไมเราต้องเลิกแล้วจบ เขาเรียกว่าหมดบุญ หรือบางคู่เจอกันนะคะ มีแต่ทำไม่ดีต่อกันเขาเรียกว่าหมดวิบากกรรมก็ได้นะคะ ตรงนี้บางคนคู่บุญคู่กรรมกันตัดกันยากนะคะ งั้นก็สร้างความดี ตรงนี้นะคะ หมอว่าคุณจะได้เจอคนคนนี้ เขาพร้อมที่จะ support ความรู้สึกคุณ support อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ สดใสความรักที่รู้สึกว่าทำให้เรามีความสุขทำให้เรายิ้มได้ นะคะ คนที่ <coughs> ค่อยๆศึกษากันไป ค่อยๆซึมซับเขาชื่นชมว่าคุณเป็นคนที่ดูดีแล้วค่ะ ตรงนี้ นะ ความรักแบบผู้ใหญ่และเกื้อกูลกัน แต่บางคู่นะคะที่เป็นปัญหาเรื่องความขัดแย้งนะเห็นไหมความไม่เข้าใจขัดแย้งกัน มีโอกาสนะคะที่จะได้กลับมาคืนดีกัน แต่ว่ามันต้องปรับต้องจูนต้องเย็นลง The Star คือความนิ่งเย็น หมายถึงถ้าใช้กับความร้อนนะคะ ขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำ ของราศีตุลดีกว่า <coughs> ถ้าคนไหนคือคนไม่ใช่สำหรับเราก็ปล่อยไปนะคะหมอมินว่าคุณจะได้พบรักใหม่ คนที่ใช่สำหรับเรา คนที่จะมาเติมเต็มนะคะ10ถ้วยไพ่คู่ออกมาเนี่ย มีคนมาง้อคุณจริงด้วย ดูเวอร์ นะคะ มันเหมือนคุณมีบทเรียนอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง complete ทุกอย่างและการรักตัวเองกลับมาเติมเต็มกลับมาเรียนรู้ตัวเองนะคะ ตรงนี้เนาะ แต่แน่นอนแหละคุณจะรับหรือไม่รับนะคะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมอมินเนาะหนึ่งดาบคือ คุณตั้งธงไปแล้วว่าคุณต้องการอะไรไงนะคะ ตรงนี้แต่ถ้าโสดนะคะหรือคุณ หมดและซึ่งบางสิ่งบางอย่างนะคะในเมื่อเรามันฝืนไม่ได้ ปรับก็แล้วพยายามแล้วไม่เคยเห็นค่าเรามันถึงเวลาที่เป็น6ดาบไอ้6ไม้เท้าแล้วนะคือมูฟไปข้างหน้า หมอมินว่าถ้าคุณโสด คุณจะเจอความรักที่เติมเต็มนะคะ10ถ้วยอยู่ตรงนี้นะคะไพ่คู่ออกมาเลยแล้วก็10เหรียญอยู่ตรงนี้ เติมเต็มอบอุ่นนะคะเกื้อกูลกันและกันเป็นความรักที่เขาชัดเจนกับคุณ แต่กรณีบางคนมีคนมาง้อคุณนะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับเขาด้วยว่าเขาจะทำพฤติกรรมยังไง ถ้าเคยทำไม่ดีกับเราเขาจะเปลี่ยนแปลงไปไหมเพราะคุณไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว ตรงนี้นะคะเราจะดูตามความเป็นจริง ขอบคุณมากมายนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดที่หมอมิณทำคลิป ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณ ID ไลน์อยู่ใต้คลิปนะคะ แอดไลน์ถ้าก็มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ แต่ถ้าแอดมาหมอขอรับคนที่ขอคุยกับคนที่ มีรูปโปรไฟล์ที่เป็นหน้าคนนะบางคนเอาอะไรมาใส่หมอก็ไม่ทราบนะคะ ตรงนี้ แล้วก็คุยมาก็ คุยรู้จักกาลเทศะนะคะ ตรงนี้นะคุยไม่ดีหมอก็ไม่คุย แต่ถ้าหมอตอบช้าขออภัยด้วยแต่ถ้าไม่ตอบเลย 4-5 ชั่วโมงแปลว่าไลน์ไม่เด้งอันนี้หมอต้องขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน สวัสดีค่ะ